พี่แจ็คก็ก็ก็มีแสดงความยินดีค่ะ แล้วก็มีดอกไม้นิดๆหน่อยๆให้ค่ะ
ไม่มีรางวัลอะไรพิเศษ
ไม่ไม่มีค่ะ แต่ว่าไม่รู้กลับไปจะมีหรือเปล่า <laughs> ก็รออยู่
แต่นั่นเขาก็ข้อมือพุ่มอยู่
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆเรามี request อะไรไหมเพราะว่าวันนี้จะจบแล้วเขามีช่อดอกไม้อะไรหรือเปล่าหรือว่าเป็นช่อเงิน
อ๋ออันอันอันนี้ก็ต้องต้องรอดูตอนกลับไป เพราะว่าตอนนี้เขาก็ทำงานอยู่ด้วยค่ะก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์แต่ก็ไม่รู้อันนี้เดาๆไว้
วันนี้ไม่ได้มา วันนี้มาหรือเปล่า
<laughs> อะไรนะคะ
วันนี้มาด้วยหรือเปล่าคะ
วันนี้ไม่ได้มาค่ะ พี่เขาทำงานค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างความรักของเราฝ่าดราม่าที่หลายคนรู้สึกว่าไม่ได้รักจริงเป็นแค่คอนเทนต์ตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างณวันนี้แล้ว
เออเอาจริงๆอะตอนตอนเห็นข่าวอะหนูก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าน้อยน้อยใจมากกว่าที่แบบว่าคนค่อนข้างที่แบบจะดูถูกความรู้สึกหนูที่มีต่อเขาอะไรอย่างเงี้ยแค่แค่แค่รู้สึกว่าทำไมต้องแบบต้องมองว่าเราเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเหมือนไปหลอกเขาไปไปแบบไม่ได้ชอบเขาจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่นอยๆแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
อ๋อแล้ว แล้วอะไรในตัวเขาที่เราประทับใจแล้วรู้สึกว่าเออคนเนี้ยคือแบบอยากจะใช้ชีวิตแบบว่าเออรังเอยไปกับเขาเออเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยทำไม
อยากจะเป็นแฟนกัน
หมายหมายถึงยังไงนะคะ
ทำไมเราไปชอบอะไรในตัวเขาอะไรอย่างเงี้
ก็คือว่าเออ ใช่
อ๋อ
ย
เขาเป็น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 ผู้ชายที่อารมณ์ดีไงคะอยู่แล้วก็มีความสุขไม่ได้เครียดอะไร หรือว่าจะมีเรื่องเครียดเนี่ยพี่เขาก็คอยให้กำลังใจแล้วก็ดูแลดี เป็นคนใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่แบบว่า เออใส่ใจดีค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามก่อนก่อนที่จะมารู้จักกับเขาพอหลังรู้จักแล้วมันความคิดมันเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนค่ะตอนก่อนรู้จักก็คือจะเห็นเขาในภาพที่แบบว่าเกี่ยวกับผู้หญิงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะก่อนรู้จักเป็นยังไง อ่า
เออ
แต่พอตัวจริงอ่ะมาเจอจริงๆได้คุยจริงๆเลยอ่ะเขาเป็นคนที่จิตใจดีใช่ค่ะไม่ได้เจ้าชู้ไม่ได้แบบว่ามีเรื่องเหมือนในข่าวเลยไม่มีเลย
ก็คือเหมือนที่เราเห็น ที่จริงเรามีการสอบถามไหมว่าพี่แจ็คเป็นเหมือนในข่าวไหมคะ
อืม เอาจริงๆไม่ไม่ได้ถามแต่แรกๆอ่ะก็มีบ้างที่แบบว่าเออเขามาคุยกับเราเล่นๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้คุยกันจริงๆอ่ะได้แบบเจอกันบ่อยๆอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ไม่ได้เป็นแบบในข่าวเลย
อะไรที่มันทำให้มั่นใจว่าเขาไม่ได้เป็นเหมือนในข่าว
อันนี้ confirm ก็
เรามีเช็คยังไงไหมคะลูก
เออ ก็เท่าที่เท่าที่หนูคบมาตอนเนี้ยก็ยังไม่มีเรื่องเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงหรือว่าเจ้าชู้หรือว่าไปเที่ยวตามที่เขาแบบอำๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีค่ะแล้วก็เขาเป็นคนดูแลดูแลดีกลับกลับไปทำงานก็ก็รีบกลับมาคุยกับเราอะไรเงี้ยหาเวลาว่างเพื่อแบบอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าอย่างเวลาออกรายการหลายคนชอบอำว่าเดี๋ยวไปนู่นไปนี่ไปรัชดาอย่างเงี้ยเรามีถามเขาจริงๆหรือมีสงสัยในคำที่คนแซวมา
เออเอาจริงๆก็ก็มีบ้างก็แค่ถามเขาว่าแอบไปไหนมาหรือเปล่าไปไหนมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ก็ไม่เพราะว่าด้วยด้วยความที่เวลาเขาออกไปข้างนอกอ่ะเขาก็จะคอยแบบคอยบอกเราว่าอยู่ตรงไหนทำอะไรอยู่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยสบายใจไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้
ต้องหนักแน่นพอสมควรใช่ไหมคบกับแจ็คเนี่ย
อะไรนะคะ
ต้องหนักแน่นพอ
ก็คืออย่าหูเบา
ก็ก็ไม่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 ต้องขนาดนั้นนะคะก็สบายสบายปกติอย่างที่บอกว่าพี่เขาไม่ได้เป็นเหมือนในข่าวหนูคบตอนนี้ก็ก็รู้สึกสบายใจแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงหรืออะไรเลยก็คือมันมันมันยังไม่มีเรื่องที่แบบว่าอุ๊ยเราต้องหนักใจกับกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มี
อืมอย่างวันนั้นพี่แจ๊คให้สัมภาษณ์ว่าเขายอมรับว่าเขาเป็นคนคลั่งรัก
อ่
เออ
เราได้ดูไหมเราคิดว่าเขาเป็นอย่างที่เขาให้สัมภาษณ์ไหม
า ใช่ใช่ค่ะ
คลั่งรักเรายังไงบ้าง
เขาด้วยแล้วหนูด้วยแต่ส่วนมากจะเป็นหนูมากกว่าที่ข้างรักเขา
หนูคลั่งกว่าเขาอีกเหรอลูก
ใช่ใช่ อาทิ
คือเอาเอาจริงที่เขาพูดตามตามตามรายการอะไรเงี้ยว่าเขาแบบว่าเออว่าว่าหนูอะเป็นคนแบบขี้หึงอะไรเงี้ยใช่
อืม
ก็ก็ก็เหมือนตามข่าวแต่ว่าเราเราไม่ได้อะไรขนาดนั้นเราแค่แกล้งเขาเล่นว่าแบบเออเนี่ยคุยกับใครหรือเปล่าแบบอย่าแอบคุยกับใครนะอะไรเงี้ยคือเราก็แซวๆกันเล่นเพราะเขาแบบสไตล์นั้นไง
แล้วยังไงชีวิตจริงเราคลั่งรักมากกว่าเขาไหมหรือเขาคลั่งกว่าเรา
ใช่หนูคลั่งรักกว่าหนูก็จะแบบบอกคิดถึงตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเป็นไงบ้างครับทำงานเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือพยายามเหมือนจะหาเวลาเวลาทั้งสองคนอะหาเวลามาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรามีสรรพนามเรียกกันไหมเราส่วนตัวแบบว่า baby เบบูอะไรอย่างเงี้ยมีปะที่รักอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แป๊บนึงพี่บอกพี่อนุญาตให้ตบได้นะพี่ช่วยพี่ล็อกตัวมันให้
ได้ เออน่ารักน่ารักไงอยาก
ก็ก็มีเรียกอู้หนูอะจะเรียกเขาว่าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าน่ารักน่ารักก็จะแบบป๊าป๊าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะหม่ามี้หม่าม้า
อ๋อ โอ้ อื
อ่าอ่า
มากกว่า
ม
จริงๆเราสองคนเพิ่งเริ่มคบกันเรามองความรักครั้งนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ อืมมองเอาจริงหนูอะเวลาคบใครหนูจริงจังอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้มองถึงแบบวางแผนอนาคตอะไรขนาดนั้นอาจจะเป็นพี่เขามากกว่าที่มองเพราะว่าค่อนข้างที่จะแบบพี่เขาเริ่มโตแล้วแล้วก็อายุมากกว่าหนูสิบกว่าปีอะไรเงี้ยเขาอาจจะมองเรื่องอนาคตแต่ก็มีมีคุยคุยกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ายังไม่ได้วางแบบแผนเป๊ะๆๆขนาดนั้น
อ่า
จริงๆใบหม่อนกังวลไหมเพราะมันเพิ่งเริ่มคบหลายคนบอกว่าอาจจะเป็นช่วงโปรโมชั่น
เอ่ออันนั้นคนคนคิดอย่างนั้นก็ก็ไม่ผิดค่ะเพราะว่ามันมันก็อย่างว่าแหละเนาะเขาก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าหนูอะแค่มั่นใจว่าหนูหนูจริงจังแล้วเขาก็ก็จริงจังกับหนูแค่รู้สึกว่าคนสองคนคุยกันแล้วมันแบบคลิกกันแล้วก็เข้าใจกันในหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็โอเค
อะไรที่มันทำให้เราหนักแน่นเพราะว่าบางคอมเมนต์ที่เมนเข้ามาเวลาลงรูปคู่มันก็จะมีคอมเมนต์ด้านลบค่อนข้างเยอะ
ใช่
ตรงนี้มันมันมองข้ามยังไงหรือมีคอมเมนต์ไหนที่รู้สึกฟังแล้วรู้สึกว่าสะเทือนใจ
อืมหมายถึงคอมเมนต์ที่แบบว่าไม่ดีใช่ไหมก็ก็แค่บอกว่าเหมือนเหมือนเขาเม้นต์มาประมาณแบบไม่นานหรอกเดี๋ยวก็เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพยายามจะบอกให้เราเลิกกันเออเหมือนแช่งอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแค่รู้สึกแบบไม่อ่านไม่ไม่อ่านบางคนก็มามาให้กำลังใจเออจะเลือกอ่านที่แบบว่าข้อความดีๆข้อความที่มันแบบให้พลังบวกกับเรามากกว่าเพราะว่าหนูหนูก็อย่างที่บอกว่าหนูจริงจังกับพี่เขามาแล้วแล้วพี่เขาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าแบบเขาก็จริงจังกับหนูแล้วก็
ด้านลบหมายถึงว่าไม่เห็น แช่ง อ่ะ อ่า
มันอาจจะอนาคตอาจจะไปได้ไกลกว่านี้
อ่าจริงๆพี่แจ็คเขามีการยังไงบ้างอยากมีการปกป้องเรายังไงบ้างหรือว่าเป็นแฟนพี่ต้องอดทน
ไม่ไม่ค่ะไม่คือแต่ละคนก็ก็ปรับกันอะไรไม่เข้าใจก็คุยกันว่าเออตรงนี้ไม่โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ปรับกันมันก็คือถ้าถ้าถามว่าตั้งแต่คบมาจนถึงตอนเนี้ยไม่มีเรื่องอะไรที่แทบจะทะเลาะกันรุนแรงเลย
อืม
มีแค่แบบงอนๆกันไม่เข้าใจกันคุยกันก็หายแล้ว
เขา spoil เรามะ
อ่า
สปอยสปอยเขาก็ตามใจเหมือนอยากกินอะไรก็ไปวันนี้เธออยากกินอะไรไปเดี๋ยวพี่พาไปกินอะไรเงี้ยอยากไปเที่ยวไหนก็ก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
ตามใจเรามะ ตามใจยังไงบ้าง
เปย์ไหมคะ
คือคือคะ
เปย์ด้วยไหมอ่ะ
เปย์ก็ก็มีบ้างแต่ว่าจะเปย์ในเรื่องที่แบบว่าดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปย์แบบอย่างเช่นทำประกันให้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เออเออเออชอบ
ทำไมถึงทำประกันให้เราอ่ะ
ก็ซื้อ ใช่ใช่ค่ะทำประกันให้แล้วก็มีซื้อแบบเขาชอบเล่นพระไงเขาเป็นเซียนพระอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะซื้อพระให้หนูมาห้อย
เออ เออ เออชอบมาก
ใช่เขาก็จะก็จะจะเปย์ประมาณนั้นว่าแต่ถ้าเรื่องแบบเปย์กระเป๋าเปย์อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยมี
แต่เขายังไม่หลอกขายของพรีเมียมเราใช่ไหมของเล่นมือถืออ๋อไม่เคยอันนี้ไม่เคยหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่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  หนูว่าจะไปหลอกขายเขามากกว่า
เออ
อ้าวหนู
เออ
งงมากเลยลูกอ่ะเออ
ไม่
ที่เขาห้อยพระที่ให้มาคือพระอะไรอ่ะ
พระเออเป็นเม็ดแตงค่ะเม็ดแตงเป็นเม็ดแตงค่ะ
อ๋ออ๋ออ่า
พระเท่าไหร่
แล้วก็ให้ห้อย
ประมาณเกือบกับแสน
อ่าหลักแสนค่ะ
เออ
มันมีสับไอเขาเรียกนะพุทธคุณอะไร
เอ่ออันนี้หนูจำไม่ได้แต่ว่าเขาเรียกกันเม็ดแตงอะค่ะแล้วก็ของเขาก็อาจจะแบบพาหนูไปดูพระอะไรอย่างเงี้ยเธออยากได้ไหมซื้อเก็บไว้กันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เป็น moment ใหม่เนาะเป็นหวานหวานไปสวีทที่วัดเออ
ใช่ ใช่ ใช่คนอื่นเขาจะพาไปแบบไปปาร์ตี้เออไปเดทไปเลย
พาไปเดท
เออ
อันนี้พาหนูเข้าวัดทำบุญ
เออ
ก็คือพาไปเดทที่ตู้พระงามวงวานเหรอลูก
พาไปดูพระ ใช่
จริงเหรอ
พา อะไรนะคะ
พาไปเดทตู้พระที่งามวงวานอย่างเงี้ยจะมองงามเงี้ย
ก็คล้ายๆประมาณนั้นแบบว่าพาหนูไปทำบุญอ่ะก็คือเจอกันครั้งแรกก็พาหนูไปทำบุญแล้วนะ
เออดีนะน่ารัก
ใช่ไม่ได้ชวนไม่ได้ชวนไปอะไรที่มันแบบว่าไม่ดีเลยทำเห็นอย่างนั้นน่ะเห็นเขาเป็นคนเจ้าชู้เห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ได้เจ้าชู้แล้วก็ไม่ได้ไปทำเรื่องที่ไม่ดีเลยเขาเป็น
ค่ะ
อ่า
คนที่แบบเรื่องมูเรื่องพระเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบเคารพมากอืมศรัทธามาก
อ่า หากหากว่าวันหนึ่งอีกไม่นานนี้อยู่ๆเขา ขอเราแต่งเราทำยังไง
แต่งเลยค่ะ
อุ้ยจริงเหรอ
แต่งเลยถ้าเขาขอหนูแต่ง
จริงเหรอ
เออ
ทำไมเราทำไมเราแบบ
รู้สึกว่ามั่นใจ
เออพร้อมขนาด
ไม่คือคือหนูอย่างอย่างที่หนูบอกอะว่าเขาแบบคือมันคุยกันแล้วหนูไม่เคยเจอใครที่แบบว่าคลิกกันขนาดนี้คุยกันได้ทุกเรื่องหนูปรึกษาอะไรเขาคอยเออเขาเรียกอะไรอะมีคำปรึกษาให้ตลอดเวลามีปัญหาอะไรก็ช่วยหนูแก้ได้ตลอดเลยแล้วก็ให้กำลังใจเก่งมากดูแลดีแล้วก็แบบใส่ใจไม่ว่าไม่ไม่ใช่แค่หนูคนเดียวพ่อแม่ครอบครัวหนูเขาก็ใส่ใจดีซึ่งซึ่งเขาเข้ากับครอบครัวหนูได้ด้วยก็เลยรู้สึกว่าหนูไม่เคยเจอเจอผู้ชายคนไหนที่แบบว่าพูดง่ายว่าดีขนาดนี้
อืม อืม
จริงๆ อันนี้หนูพูดเลยไม่ได้อวยแฟนนะแต่แบบ ก็ก็ก็จริงจัง
เราแพ้คนดี
ถ้าเขาขอใช่เขาดูแลเอาใจใส่เก่งด้วย
ใช่แต่ส่วนมากไม่มีคนดีตรงนี้
แค่ตรงนี้ไม่มี